หาดเลาหลวงเนาะ หาดเลาหลวง ฝั่งนู้นคือฝั่งลาวนะคะฝั่งคุณคือฝั่งลาวแล้ว ฝั่งที่เราอยู่นี่คือฝั่งไทยนะคะ บ้านดงปัง เลาหลวงดงปังโขงหลง ติดกับจังหวัดนครพนมเนาะ อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนม แต่นี่อยู่เขต อยู่เขตนครพนมอยู่นี่ แต่ว่าอยู่ติดกับบ้านลิ้นเนาะค่ะเนาะ โซเฟอร์ข่อยแล่น เก็บปักเดือพะนะ เดี๋ยวสิพาไปถ่ายเบิ่งสวนยาสูบเนาะค่ะเนาะ ไร่ยาสูบ ข้างบน อากาศดีดีพี่น้อง อันนี้ไร่ยาสูบ ไร่ไปไร่ยาสูบ อย่าถามนะคะว่ายาสูบยัง แอล เอ็ม แดง แอล เอ็ม เขียว ไร่ยาสูบลมแห้งๆ เย็นเย็น บ่เป็นไร่ยาสูบลิ้นๆเด้อค่ะเด้อไร่ยาสูบเขาเจ้าปลูกไว้ ติดกับ ติดกับแม่น้ำโขง บางคุณก็ ไร่ยาสูบคือกัน อากาศดีดี ต้นบักตะกบ ต้นบักตะกบ ไม่ได้สุกตัวนี้ แม่โขงก็สวยงามนะคะ